สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไหมคนไกลบ้านอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บบักนัดจ้าพี่น้อง เก็บบักนัดโรงงานจ้า นี่จ้า ลูกบักนัด ฮ้อนแดดคักจ้าพี่น้อง แดดก็ฮ้อน ฝนก็สิตก เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว เดี๋ยวสิมาซิมบักนัดให้เบิ่งพี่น้อง เอาพ่อนั้นมีหนูมาดิ เซาเมื่อยจ้าพี่น้อง บักนัดจ้ะ เบิ่งสีพี่น้อง ฉ่ำจ้ะ แต่ลูกเปลือกเขียวๆ สับปะรดเนื้อหนึ่งเลยนะจ๊ะเนี่ย หวานฉ่ำ มีสูตรอยู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าบักนัด มีสูตร มีการดูแลอยู่เด้อจ้า พี่น้องมือใหม่คนไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้จ้า บ่ซิมหน่วยใหญ่พี่น้อง กินหน่วยน้อยๆจ้ะ หน่วยใหญ่ไปขายย่านกินบ่หมด หวาน หวานจ่อยๆพี่น้อง แช่เย็นแฮงสิแซ่บจ้ะ เซาเมื่อยอยู่พี่น้อง ฮ้อนฮะ มาเฮ็ดสองคน หน่วยใหญ่กินบ่หมดเสียดาย กินลูกน้อย บ่กัดปากพร้อมพี่น้อง แซ่บ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งแปลงบักนัดจ้ะ แปลงใหญ่จ้ะพี่น้อง ยาวไปนู่นเลย พุ้นจ้าพี่น้อง แปลงใหญ่จ้ะ มาตัดสองคนจ้าพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ที่หักไปโรงงานจ้ะนี่ หักไปแผงจ้ะ โรงงานยังปิดอยู่จ้ะตอนนี้ ผู้ใดอยากได้สูตรบักนัดหวานฉ่ำสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้าพี่น้อง หวานฉ่ำ แซ่บๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวไหมเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า